และนี่คือ
หอภาพยนตร์
จังหวัด
นครปฐม
มีอะไรไปดูกัน
วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวแถวนคร
ปฐม
ใช่แล้วนั่นก็คือหอภาพยนตร์ ที่นี่ก็จะเป็นที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์จากทั่วโลกนะ ภายในก็จะมีภาพยนตร์ มีกิจกรรม มีนิทรรศการด้วย
และอยากจะบอกเพื่อนๆว่าที่เนี่ยเขาสามารถให้เรารับชมภาพยนตร์ประจำสัปดาห์ได้ด้วย ซึ่งเพื่อนๆสามารถจองตั๋วเพื่อจะดูหนังก่อนภายใน สามสิบ นาทีนะ อ้าว วันนี้ไปทำอะไรอีก อ๋อ ยืนดู อ้าว เฮ้ย ขโมย นี่ขโมยนี่หว่า อ้าว เอาไปไม่ได้ <laughs> ดูหน้าเขาสิ
สำหรับที่นี่นะก็เหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปมาก นี่ตัวอย่างนะ
ทำไมหรอ
อ้าวอ้าวอ้าวนั่นไงแอคแล้ว โอ้โห
หมายถึงใคร
อันนี้ก็เป็นโซน อ่ารถไฟเนาะ
รถไฟ
ชื่อจริงๆก็คือ รถไฟหลวงสายภาพยนตร์
ใช่ข้างในก็น่ารัก ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็มา
ใช่ ที่นี่เขาทำฟีลเหมือนว่าเป็นรถไฟเลยเนาะ
เล่นได้ แต่ก็มีแบบมีที่นั่งดูหนังอยากให้มีรถไฟแบบนี้จริงๆเลยแต่ว่าไม่รู้มีจริงหรือเปล่าแต่ว่าไม่เคยขึ้น
เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลย น่าจะมีใช่ แต่สวยมาก เพื่อนๆต้องลองมาดูเนาะ
ดีมาก
นี่นี่ลองดู
เขาฉายหนังกัน
อันนี้เขาก็เป็นการจำลองเหมือนว่าเรากำลังแสดงหนังหรือว่าฉากหนังเนาะ ซึ่งพลอยเขาก็สงสัยว่าเขากำลังถ่ายหนังจริงเหรอ อันนี้คือน่าจะเป็นผู้กำกับเนาะ
ยายรู้จักร้านหนังขายยาไหม
ฮะ
หนังขายยา
หนังขายยาเมื่อก่อนนี่มีนะขายตามวัดหนังขายยา
คืออะไร
มันก็หนังขายยา
แล้วมันคืออะไร
มันมาฉายยาเราดูไม่ใช่ฉายหนังให้เราดูแล้วมันก็ขายยา
และที่ทุกคนได้ยินก็คือบทสนทนาระหว่างพลอยกับยายเนาะ ซึ่งพลอยได้ไปถามยายว่ารถหนังขายยาเป็นยังไงในสมัยก่อน
ใช่รถขายยาในเมื่อก่อนก็จะเป็นขายพวกยาหม่องยาหอม ซึ่งมันก็ดีนะแบบว่ามันเป็นเอาการบันเทิงควบคู่กับการตลาดได้เลย
ใช่แล้ว แล้วนอกจากที่นี่เขาจะให้เก็บความรู้แล้ว เขายังมีกิจกรรมให้เราได้เล่นด้วย ซึ่งเราจะได้เป็นนักพากย์เสียง
หนัง
อ้าว
อ้าว
พากย์หนัง
ใช่ทั้งสองอย่าง
โอเค ใช่ เขาก็จะให้เราลองเล่นพากย์หนังดูเนาะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเราได้สวมบทบาทพากย์หนังอย่างในวิดีโอนี้เลย สวัสดีคุณผู้หญิง
สวัสดีจ้า และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในหอภาพยนตร์นะ
ใช่แล้วที่นี่เขาก็จะมีให้เรามาศึกษาความรู้มากมายเกี่ยวกับการสร้างหนังเรื่องนึง ซึ่งก็จะมีทั้งอุปกรณ์ในการสร้าง มีทั้ง
ก็จะมีเสื้อผ้า
แล้วก็จะมีบทละครต่างๆ
แล้วก็อุปกรณ์ที่แบบใช้ประกอบฉาก
ใช่แล้ว แล้วก็ที่เนี่ยสามารถมาดูได้เลยเนาะ ค่าเข้าฟรี หรือว่าจะเรียกพี่ๆสตาฟมาพาชมก็ได้ เขามีหลากหลายโซนมากมายเลย
ใช่ แต่ว่าต้องไปลงทะเบียนด้วยนะ
ใช่แล้ว
และนี่ก็คือหอภาพยนตร์
ใช่แล้ว
มีทั้งหมดกี่ชั้น
ห้าไหม
ใช่ ที่ขึ้นได้ทั้งหมดมีห้าชั้น
ใช่แล้ว
และชั้นวันแต่ละชั้นก็จะแบบไม่เหมือนกันไหม
ใช่เขาก็จะแบ่งหลากหลายความรู้อือฮึเป็นโซนอาจจะมีทั้งสามารถชมนิทรรศการหรือว่าอะไรอีกนะ
เป็นโซนโซน เป็นโซนของเด็กด้วย
ใช่
แบบให้ความรู้เกี่ยวกับพวกองค์ประกอบของหนัง
ใช่องค์ประกอบของหนัง
กว่าจะเป็นหนังได้
อืมเป็นหนังเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะถ้าใครๆอยากรู้ก็ต้องลองมาดูได้โอเค
จบ แต่ว่าที่นี่เราถ่ายให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่า
ใช่แล้ว
มันก็เป็นความลับส่วนหนึ่ง
ใช่โอเคเดี๋ยวเราถ่ายดูข้างนอกกันเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกกันต่อโอเคเจอกัน
บาย
ทะแดนตอนนี้เราอยู่กันที่อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ลานดารา
หันมาพูดด้วย
ลานดาราไง
ใช่ลานดาราลานดารามีอะไรอ่ะ
ก็มีนี่
นี่นี่คือ
เป็นและนี่ก็คือหนึ่งวันในหอภาพยนตร์ ถ้าสำหรับใครที่มีเวลาว่างก็ลองมาที่นี่ได้นะ
ใช่แล้วที่นี่เดินทางสะดวกมากโดยนั่งรถประจำทางมาโดยสาย ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
และที่เนี่ยเขาก็ยังเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยตั้งแต่เวลา สิบโมงถึงห้าโมงครึ่ง
และสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ Happy Story FP